นักเก็ต นักติดตักวิทยาเหรอ อ้าวเดี๋ยวก่อนเนี่ยเอาตัวทองไปจี้สัตว์ใคร <laughs> เฮ้ยแม่งงูเอาตัวทองไปจี้สัตว์ใครสวัสดีคุณห้าคนด้วยนะสวัสดีครับเฮ้ยแม่งูเอาตัวทองไปกูจะเอาไงกับชีวิตนี้ดิ นี่ไงแม่งู โอบีเอโอบีเอจางเอาตัวทองไป <laughs> ตัวบีเอตัวทองไปตัวบีเอตัวทองไปเอาอยู่นู่น เออมันกระป๋องก็ได้เว้ยอ่ะ เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนตอนไอ้นั่นไหมกัน ใช่ไม่ใช่แกมป่อง ไม่ไม่ไม่ใช่ตัวทอง ไว้ แล้วกูจะไล่ไงฮะถามหน่อย หนักไว้ หนักไว้ โหให้รู้ว่ากูเอาตัวทองมา <laughs> บอกให้รู้ว่ากูเอาตัวทองมางงดิงงดิ <laughs> งงดิงงดิงงดิ บอกให้รู้ว่ากูเอาตัวทองมา เดินมาแล้ว ไล่ช้าหน่อยก็โอเค ลูกบอลเลยแค่ลูกเดียวแล้วเอาดิ โจ๊ก โดนแล้วจังหวะนี้ข้อหวีป่ะไม่ใช่ข้องหวีด้วย ไล่นานจังเลย เอ๊บ ใช่ทำไมก็ไม่รู้ ไม่ปั่น มันมาช่วยแล้ว ทำไมมึงก็ไม่มีบอลอ่ะ <laughs> มึงก็ไม่มีบอลอ่ะคือมึงก็ไม่มีบอลอ่ะ ก็เอาคนที่ต่อแล้วกันนะ เหมือนมีคน โหลุกแล้วเหรอ ตึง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  เรียบร้อย คนแรกอย่างรวดเร็วอะนะ อ่ะมึงมาก็มามา แม่งูเอาตัวทองมานะ <laughs> แม่งูเอาตัวทองมานะ บอกให้รู้เลยนะแม่งูเอาตัวทองมานะ ปัดให้นั้นเหรอ ไม่รู้กูเดินไม่ได้เหรอเดินให้มันเร็วๆหน่อยเหรอ สวัสดีจ้ะตัวเอง ครับ ครับ เออ ต้องส่งเครื่องแล้วมั้งเนี่ย ทำอะไร <laughs> ทำอะไรพี่ชายทำอะไรพี่พี่ชายทำอะไร ดูก่อน <laughs> ดูก่อนว่ามีคนเสือกไหมมีตัวเสือกไหม ไม่มีอ่ะ นี่จะทำอะไรเรื่องของมึง แม่งูเอาตัวทองมาครับ ดักไว้ น้าคำสาปเหรอ นี่เนี่ย ไหนคนหนึ่ง ไม่ตี <laughs> กูบอกทำไมไม่ตีฮะ บอกทำไมไม่ตีครับ บอกทำไมไม่ตีครับ ไปเดี๋ยวพี่เฝ้าเองไปอยู่ตรงนั้นแหละ ตึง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  นามันไป รู้สึกว่าจะมีคนหลุดนะ ใช่ไหมเนี่ย มามึงเปิดตำนานแม่งูตัวทองมา ไหนทำอะไรกันอยู่ เสียมากูก็สาบใหม่ได้ <laughs> ทำไมอะกูก็สาบใหม่ได้อะ แล้วจะทำไมแล้วจะเพื่ออะไร แล้วจะทำไม ฮะ แล้วจะทำไมฮะ แล้วจะทำไมจะตามไปทำไมฮะ จะล้างใหม่ดีนะอืม แล้วคุณจะทำไมคุณจะอะไรกับผมครับคุณจะอะไรกับผม วิ่งวิ่งวิ่งวุ่นเลยดี ไม่มีกระสุนไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะยอมยอมก็ไม่ได้มีคน เอ เอฟ เค <laughs> มีคนหลุด นี่เลย เฮ้ยไอ้นี่มันเล่นลิ้น <laughs> ไอ้ที่พวกนี้มันเล่นลิ้นนะ นะไอ้พวกนี้มันเล่นลิ้น โอ้ยต้องหอสามขานเดินไปอีก นี่มันเล่นลิ้นไอ้นี่มันเล่นลิ้น ไม่จุด กลับ ไม่จุดกลับเลย โอเคโอ้ยเป็นไงอ่ะเอาตัวทองไปไม่เปลี่ยนสเปลไม่เปลี่ยนอะไรเลย <laughs> เหยียบผิดมา แต่ก็แก้สถานการณ์ได้ แม่งเป็นตัวดัก แม่งเป็นตัวดักเลย